เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์นะครับ เดี๋ยวรอเครื่องปริ้นแป๊บหนึ่งมันกำลังปริ้นอยู่CJ ก่อนก็ได้นะ CJ อ่านตามครู F O
F O
R E S T
R E S T
Forest
Forest
ป่ากว้าง
ป่ากว้าง
D E
D E
S E R T
S E R T
Desert
Desert
ทะเลทราย
ทะเลทราย
S E A
S E A
Sea ทะเล
Sea ทะเล
J U N
J U N
G L E
G L E
Jungle
Jungle
ป่าทึบ
ป่าทึบ
B E A R
B A R
Bear หมี
Bear หมี
S E A L
S E A L
Seal แมวน้ำ
Seal แมวน้ำ
T O 2
T O 2
ถึง
ถึง
L I V E
L I V E
Live อยู่
Live อยู่
โอเค คิงเอาไปลอกก่อนไป ต่อไปกับตันเอาไปลอกไปเร็ว มาลูก CJ ลอกCJ เอาหยิบกระดาษรีไซเคิลไปลอกคำที่อ่านกับครูมาเร็วลูก
คำอันนี้ต้องลอกด้วยไหมคะ
ลอกด้วยลูกลอกด้วย คิงมา
นะคะ
อ่านตามครู S C H
S K F
O O L
M O L
School
สตู
โรงเรียน
แอนดวน
S
S
E E C เห็น
E E C แหง
S H
S H
E E P
E E P
Sheep แกะ
ที่แก่
S H
S H
I P
P
Ship เรือ
เรือ
เอาลอกกับตันมา S C H
S C S
O O L เอาลอกไปสิคิง S C H
S C S
O O L
O L
School
สโก
ดูก่อนโรงเรียน
โรงเรียน
S E E
S E E
C เห็น
C เห็น
S H
S H
E E P
E E P
Sheep แกะ
ชีแกะ
S H
S H
I P
I P
Ship เรือ
ชิปเรือ
เอาลอกมาเสร็จแล้วเดี๋ยวมาอ่านกับครูใครเสร็จแล้วมาหาครูเลยนะครับ กระดาษรีไซเคิลหยิบได้เลยอ้าวคิงอย่าเบออย่าเบอ เสร็จแล้วมาหาครูเลยนะ
เสร็จแล้วครับ
มาเลยลูกลุกมาหาครูเลย คิงอย่าโมแต่เมอดิ เดี๋ยวโดนฟาดหรอก อ่า
ครูขอยืมยางลบหน่อย
TRAVEL อะไร
TRAVEL.
ขอยืมยางลบ
ได้ travel
Travel
เดินทาง
เดินทาง
FOREST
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 ป่าขนาดใหญ่
ป่าขนาดใหญ่
DESERT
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 ทะเลทราย
ทะเลทราย
SEA
SEA
sea ทะเล
Sea ทะเล
JUNGLE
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 ป่าทึบ
ป่าทึบ
BEAR
BEAR
bear หมี
Bear หมี
SEAL
SEAL
seal แมวน้ำ
Seal แมวน้ำ
LIVE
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 อยู่อาศัย
อยู่อาศัย
THERE
THERE
there ที่นั่น
There ที่นั่น
SNAKE
SNAKE
snake snake
Snake
งู
งู
MONKEY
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 ลิง
ลิง
WEV
E V
เราพวกเรา
เราพวกเรา
W A I
W A I
T I N G
T I N G
waiting
waiting
รอคอย
รอคอย
F O R
F O R
for สำหรับ
for สำหรับ
ไปลอกมาให้หมดเลยลูกไป
ลอกแต่ภาษาอังกฤษใช่ไหม
ลอกแต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องลอกไทย ทิ้งเสร็จแล้วกัปตันเสร็จแล้วลุกมาอ่านกับครู
C
เราว่าเป็น
A
จริง
เสร็จแล้วมาส่งครูเลยกัปตันกับคิงอ่ะ อ้าวอย่าเหม่อดิคิง
เสร็จแล้วครับ
เออ อ้าวกัปตันดูนี่คิงอย่าเหม่อทำไป เอาดูนี่กัปตัน S A H
S C H
O O L
O O L
School โรงเรียนอย่าเหม่อนะ S A H
S C S
O O L
O O L
School โรงเรียน
โรงเรียน
S A H
S C S
O O L
O O L
School
สกู
โรงเรียน
โรงเรียน
S A H
S C S
O O L
O O L
School
ส
โรงเรียน
โรงเรียน
S E E
S E E
C เห็น
C
S E E
S C E
C เห็น
C
S E E
S C E
C เห็น
C
S E E
S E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  E
C เห็น
C
S H
S H
E E P
E E
sheep แกะ
ชีแกะ
S H
S H
E E P
E P
sheep แกะ
ชีแกะ
S H
S H
E E P
E E P
sheep แกะ
ชีแกะ
S H
S H
E E P
E E P
sheep แกะ
ชีแกะ
S H I P
S I P
ship
ชี
เรือ
เรือ
S H I P
S I
Ship
Ship
เรือ
เรือ
S H I P
S I P
Ship
Ship
เรือ
เรือ
S H I P
S I P
Ship
Ship
เรือ
เรือ
S H I P
I P
Ship
Ship
เรือ
เรือ
S H I P
S I
P
P
Ship
Ship
เรือ
เรือ
โอเคลูก เก็บแผ่นนี้ไว้ให้แม่ดู เอาทำเร็วๆ แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
ไม่เอาใครด้วยครู
ทำไปทำไปอย่าวุ่นวาย
ครูครับ
ฮะ
ขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหม
ได้ได้ แป๊บหนึ่งนะ เอาไปกับตัน มาแล้ว
แม่เขียน
โอเค อ้าวคิงมาอีกแล้วดิจับขังส้วมเลย T R A
T R A
V E L
V E L
Travel
Travel
เดินทาง
เดินทาง
F O
F O
R E S T
R E S T
Forest
Forest
ป่าขนาดใหญ่
ป่าขนาดใหญ่
D A
D E
S E R T
S E R T
Desert
Desert
ทะเลทราย
ทะเลทราย
S E A
S E A
Sea ทะเล
Sea ทะเล
J U N
J U N
G L E
G L E
Jungle
Jungle
ป่าทึบ
ป่าทึบ
B E A R
B A R
Bear หมี
Bear หมี
S E A L
S E A L
Seal แมวน้ำ
Seal แมวน้ำ
L I V E
L I V E
Live
Live
อยู่อาศัย
อยู่อาศัย
T H E R E
T H E R E
There ที่นั่น
There ที่นั่น
S N A K E
S N A K E
Snake งู
Snake งู
M O N
M O N
K E Y
K E Y
Monkey
Monkey
ลิง
ลิง
W E V
W E V
พวกเรา
พวกเรา
W A I
W A I
T I N G
T I N G
Waiting
Waiting
รอคอย
รอคอย
F O R
F O R
for สำหรับ
For สำหรับ
ลอกซ้ำลูก ถ้าเกิดพี่ไม่พอเปลี่ยนแผ่นใหม่ได้ อ่ะ เอาแผ่นใหม่เลยป่ะ ไปเอาแผ่นใหม่เลยนั่นนี่ไง นี่ไง กล่องพลาสติกไง ทิ้งเสร็จแล้วมาให้ครูอย่ามานั่งเฉยๆ อย่านั่งเฉยๆครูจับขังส้วมนะ
ครูเสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วมาหาครูปอเลยลูก เวลาอ่านอ่านดังๆ เอามานี่มาตรงนี้ มาตรงนี้ S C H
S
O O L
O O L
School
สก
โรงเรียน
โรงเรียน
S C H
S
O O L
O O L
เวลาอ่านดูตามด้วย School
ครู
โรงเรียน
โรงเรียน
S C H
S
O O L
O O L
School
สก
โรงเรียน
โรงเรียน
S C H
S
O O L
O O L
School
สก
โรงเรียน
โรงเรียน
S E E
S E E
See เห็น
T H
S E E
I E
บอกว่าให้ดูตาม S E E
S E
See เห็น
T H
S E E
E
C hand
T hand
S E E
A E
C hand
T hand
S E E
A E
C hand
T hand
S E E
H E
C hand
T hand
S E E
T E
C hand
T hand
S E E
H E
C hand
T hand
S H
A H
E E P โยเน่เข่ง S H
A H
E E P
E E P
Sheep
T
แกะ
A
S H
H
E E P
E E P
Sheep
P
แกะ
J
S H
H
E E P
E E P
Sheep
P
แกะ
J
S H
H
E E P
E E P
Sheep
P
แกะ
J
S H
A H
I P ดูนี่ดูอย่ามา S H
F H
I P
P
Ship
T
เรือ
เรือ
S H
F H
I P
F P
Ship
เชฟ
เรือ
เรือ
S H
F H
I P
I P
Ship
เชฟ
เรือ
เรือ
S H
H
I P
I P
Ship
เชฟ
เรือ
เรือ
S H
F H
I P
I P
Ship
เชฟ
เรือ
เรือ
S H S H
F H
I P I P
P
Ship พูด ship
เชฟ
เรือ
S C
อะไร
C
ไปเข้าห้องน้ำไป
ขน้ำ
บอกแม่บอกจะเข้าห้องน้ำไป เข้ายัง
แรก
เข้าแล้วใช่ไหม ไปเอาไปเขียนต่อปลาลูกปลา นี่ลูก
ชีเจ็ด
เอาต่างคนต่างทำ
เสร็จแล้วครับ
ครับผม
เสร็จแล้วครับ
ครับผมมา
ครูน้ำอะไรเนี่ย
น้ำอะไรล่ะ
เนี่ย น้ำ
ไหน เออ น้ำเปล่า ไม่รู้ อย่าไปสนใจ ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ มาตรงนี้ อย่าไปเหยียบมัน อ้าว ตั้งใจอ่านอย่าเมอ เดี๋ยวกี่โมงละ
แต่กินหมูเชฟ
อ้าว รีบทำเร็วๆ เจ้าคิง จะพักก่อนเปล่า พักก่อนไหม
ครับผม
ปาพักก่อนก็ได้ปา
ชีเบียด ชีเบียด